ทางลงทะเลค่อยลาดลงโดยลำดับ ลึกโดยลำดับ ไม่ขาดเหมือนหน้าผา เหมือนเขาขาด เวลาเราเดินลงทะเลเนี่ยค่อยเดินลงไปเรื่อยๆค่อยลึกลงลึกลงลึกลง บางที่เราสามารถเดินลงไปทีละน้อยทีละน้อยได้ ส่วนมากทะเลก็จะเป็นประมาณนั้น เหมือนพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน เข้ามามันก็ครั้งแรกก็ทานแล้วก็ศีลภาวนา ทานนี้เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้นที่ญาติโยมทุกคนจะทำได้ง่าย ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ดีก็อัปเดตขึ้นมารักษาศีล ถ้าอยากจะให้เจริญยิ่งขึ้นไปก็ภาวนา ถ้ายิ่งศึกษายิ่งเรียนรู้ยิ่งละเอียด สุขุมคัมภีรภาพ ลุ่มลึกเหมือนกับการลงทะเล โดยเฉพาะบุคคลผู้ที่มาเจริญวิปัสสนา ทั้งสมถวิปัสสนาเป็นธรรมที่ทุกคนต้องมาพิสูจน์ต้องมาเรียนรู้ และสามารถปฏิบัติได้เองเห็นได้เอง ธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นอากาลิโก ปฏิบัติได้และส่งผลได้ไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลาญาติโยมเข้ามาพิสูจน์ดูนะญาติโยมจะรู้ว่ารสของพระธรรมนั้นเลิศจริงๆเหมือนกับกินอ้อยจากปลายไปหาโคน ต่อไปก็หวานชื่นใจมีความสุข เพราะนั้นเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ไม่ยากมีศรัทธา ก็ขอเชิญเข้ามาร่วมกันพิสูจน์ได้เจริญพร